ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เริ่มกันที่ฮานอยปกติและ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 0 และ 2 นะคะ ชุดตัวเจาะค่ะ 03 05 08 23 25 28 ชุด 3 ตัวค่ะ 807 และ 827 รอบปกติและ VIP วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 0 และ 2 ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่แนวทางฮานอยอุตสาหกรรมนะคะ ออกผลพร้อมกันกับรอบปกติค่ะ แนวทางฮานอยอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 3 และ 4 ค่ะ ชุดตัวเจาะนะคะ 32 35 37 42 45 แล้วก็ 47 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 231 และ 241 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์นะคะ ออกผลพร้อมกันกับรอบปกตินะคะสำหรับแนวทางฮานอยอุตสาหกรรมวันนี้ อาจารย์ให้เด่นที่ 3 และ 4 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ